และในวันนี้ค่ะเราก็ได้รับเกียรติจากผู้ใหญ่ใจดีนะคะ คือคุณสมชายมีชูพรรองอธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมค่ะได้เดินทางมาเป็นประธานในพิธีและเป็นกำลังใจให้กับเยาวชนได้ร่วมจัดงานในวันนี้นะคะและนอกจากนี้ค่ะก็ยังมีผู้ให้การสนับสนุนการจัดกิจกรรมในวันนี้ของเราอีกมากมายได้แก่ Polyplus True Corporation Sony Music Thailand Fisho องค์กรพีเจนกระทรวงวัฒนธรรมและชมรมดินสอสีขาวผู้สร้างสรรค์งานเวทีอันยิ่งใหญ่ค่ะที่สนับสนุนให้เยาวชนได้มาแสดงออกกันในวันนี้ค่ะ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญนางสาวดวงหทัยนุ่มทองตัวแทนเยาวชนและชมรมดินสอสีขาวกล่าวรายงานต่อคุณสมชายมีชูพรท่านประธานในพิธีค่ะและโอกาสนี้ขอกราบเรียนเชิญท่านประธานบนเวทีค่ะขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ครับ
กราบเรียนท่านประธานและสวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ ดิฉันในนามตัวแทนนักเรียนนิสิตนักศึกษา เครือข่ายชมรมดินสอสีขาว ได้จัดโครงการรวมพลังเยาวชนคนทำดี ภายใต้ชื่องาน อวดดีมีดีให้อวด เพื่อส่งเสริมให้เยาวชนไทยมีจิตสำนึกที่ดีงาม และทำตนให้เป็นประโยชน์ต่อสังคม ซึ่งทางชมรมได้จัดทำกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ร่วมกันกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ที่ได้ให้การสนับสนุนและส่งเสริมในการทำกิจกรรมมาอย่างต่อเนื่องกว่าครึ่งทศวรรษ เนื่องด้วยในวันที่ 20 กันยายนของทุกปีเป็นวันเยาวชนแห่งชาติ ทางชมรมดินสอสีขาวจึงได้จัดถืองานนี้ชื่อว่างานอวดดีมีดีให้อวด เพื่อปลุกกระแสการทำความดี และเป็นสื่อกลางให้กับเยาวชน ได้มีโอกาสฝึกฝนและพัฒนาตนเองให้เป็นอนาคตที่ดีของชาติ ห่างไกลจากยาเสพติดและอบายมุข สุดท้ายนี้ขอกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกภาคส่วนงาน ที่ได้มีส่วนร่วมในการจัดงานครั้งนี้ รวมทั้งกระทรวงวัฒนธรรมที่ได้ให้การส่งเสริมช่วยเหลือเสมอมา และหวังเป็นอย่างยิ่งว่า งานอวดดีมีดีให้อวด จะเป็นแรงบันดาลใจและกำลังใจให้แก่เยาวชน ได้มีความกล้าหาญในการทำความดีต่อตนเองและสังคมยิ่งยิ่งขึ้นไป ทางชมรมดินสอสีขาวหวังเป็นอย่างยิ่งว่า จะได้รับความเมตตาและความอนุเคราะห์จากทุกภาคส่วนในการจัดกิจกรรมอื่นๆต่อไปค่ะ ขอกราบขอบพระคุณค่ะ
ท่าน ที่ปรึกษา ชมรม ดินสอสีขาว ท่านผอ.ชัยนันท์ ท่านประธานชมรม นักเรียนนิสิตนักศึกษา ท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน วันนี้ ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธาน ต้องขออนุญาต เรียนให้ ในที่ตรงนี้ทราบนะฮะว่าที่จริงแล้วท่านปลัดกระทรวงวัฒนธรรม มีความประสงค์ จะมาด้วยตนเองมาเป็นประธาน พอดีท่านติดราชการ เร่งด่วนกับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมที่ภาคเหนือ เลยจึงมอบให้ผมมาเป็นประธานแทนในวันนี้นะครับ วันนี้ต้องขออนุญาตชมเชยสองเรื่อง เรื่องที่หนึ่งก็คือ การที่ ชมรมดินสอสีขาวได้จัดกิจกรรมนี้ขึ้นมานะครับ ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีมากนะครับ ซึ่งน่าจะเป็นตัวอย่างต่อๆไป ที่จะชมเชยเรื่องที่สองนะครับ ก็คือชื่อของงานเข้าใจตั้งชื่อนะฮะ ต้องขออนุญาตชมมากๆเลย ใช้คำว่ารวมพลังเยาวชนคนทำดี และภายใต้ชื่องานว่า อวดดีมีดีให้อวด เข้าใจนะฮะ เข้าใจตั้งชื่อ คำว่าอวดดีเนี่ย ถ้าเรามองดูเนี่ยในภาพรวมๆออกมาเนี่ย เขาบอกว่าเหมือนเป็นการทะนงตัว เป็นการทำให้คนอื่นเชื่อว่าเราเนี่ยดี แต่ที่จริงไม่มีอะไรดี นั่นคือตามพจนานุกรม นะครับ บอกว่าอย่างนั้น แต่ ในตัวที่เราทำตรงนี้นะครับ มันความหมายตรงนั้นเป็นความหมายที่ตรงกันข้าม คือเป็นความหมายในแง่ลบ แต่ถ้าเรามาดูในผลงานของพวกเราแล้วที่บอกว่ามีดีให้อวด แสดงว่าเราไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่ที่เราอวดดีแบบที่ไม่มีดีให้อวด แต่เรามีดีให้อวด ต้องคิดตัวนี้นะฮะ เท่าที่เดินผ่านมาเมื่อกี้นี้ พบกิจกรรมของ ลูกๆที่มาทำของชมรมนี้นะ เช่น สู้ภัยหนาวน้ำท่วมไปช่วยเขาทุกอย่าง อันนี้คือความดี นะครับ ตอนนี้นะฮะ เยาวชน เป็นสิ่งที่ทางราชการหรือประเทศชาติต้องการอย่างยิ่งให้เข้ามามีส่วนร่วม ในการที่จะมาผลักดันมาทำความดีมาสร้างความดีเข้ามาร่วมพัฒนาประเทศร่วมกัน เพราะว่าคนรุ่นเก่าๆเช่นผม อย่างนี้ในอนาคตก็ต้องไปแล้วนะฮะ ก็คงจะต้องอยู่ที่ตัวลูกๆที่อยู่ข้างหลังที่จะต้องมาทำความดี มาช่วยกันสร้างประเทศชาติ ให้เจริญรุ่งเรืองต่อไป แล้วการทำความดีเนี่ย เหมือนกับที่น้องที่มาพูดเมื่อกี้ บอกเราทำความดีมันต้องคิดดีทำดีหลายๆเรื่องใช่ไหมครับ พูดดี เพราะฉะนั้นทุกอย่างเราต้องช่วยกันทำตรงนี้นะครับ ตอนนี้คงจะได้เวลาอันสมควรแล้วนะครับ ขออนุญาต เปิดโครงการ รวมพลังเยาวชนคนทำดี อวดดี มีดีให้อวด ณ บัดนี้ครับ
และในโอกาสนี้ค่ะ ขอกราบเรียนเชิญท่านประธานนะคะ ได้เขียนคำอวยพรลงบนลูกโป่งค่ะ พร้อมกับตัดริบบิ้นในเพื่อเปิดงานเป็นโอกาสต่อไปค่ะ ขอกราบเรียนเชิญค่ะ แล้วก็ ยัง